สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวมาแล้วครับ มื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ ผมมาสูบน้ำใส่หญ้านะครับ แปลงแพงโกลากับหญ้าไนของเฮานะครับ ผม มื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อวัน ที่ 21 นะครับ ผม 21 นะครับก็เป็นวันหยุดเนาะ ก็ถือโอกาสให้พี่น้องครับ วันหยุดก็ได้มา นี่แหละครับ สูบน้ำใส่ หญ้าของเฮานะครับ ตรงแปลงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นของ หญ้าไนนะครับพี่น้องหญ้าไนนะครับ ตรงนี้ผมตัดไปได้จะประมาณ2อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ผมตัดไปประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับนี่ กะ บางหม่องมันเป็นห้อยที่มันเอาปุ๋ยใส่ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเอาปุ๋ยใส่ไว้มันก็สิงามแน่นะครับกะฝั่งนี้นะครับ ผม สิเป็นแพงโกลานะครับ ผมอายุกับประมาณจัก2อาทิตย์3อาทิตย์ไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะว่าผมตัดหญ้าไนหญ้าแพงโกลาเนี่ย ผมใช้เวลาอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะครับ ผมตัดเบิร์ดแปลงนี้นะครับ ผม นี่ครับ อันนี้หญ้าไนนะครับแพงโกลาข้างบนนะครับกะที่มันบ่งามนะพี่น้องแล้วก็ช่วงนี้ก็มา สูบไส้นะครับ ผมก็ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ตัดให้งัวเฮากินได้ปกตินะครับ นี่แหละครับ ผมก็สูบน้ำจากห้วยนะครับ จากปูนนะครับ เครื่องสูบน้ำเฮานะครับแล้วก็สูบน้ำลง ใส่ให้สูงๆไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยมันไหลลงมานะครับ ใช้เวลาสูบเฉลี่ยกะผมมาฮอดจะประมาณ เที่ยงนะครับ เริ่มสูบกับประมาณเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็จะบ่าย 3 โมงนะครับกะ สองล็อกนะครับล็อกข้างเทิงกับล็อกนี่ก็พอแล้วนะครับพี่น้องนี่พอแล้วแต่ก็กำลังเป่งลงอ่ะให้ข้างล่างนะครับ คือให้แพงโกลาของเฮานะครับนี่ ก็กำลังเป่งนะครับก็อาจจะใช้เวลาเกือบชั่วโมงนึงนะครับก็ตีไปประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ตีไปประมาณชั่วโมงนึงก็สิเต็มให้นี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฮใหญ่กว่าหมู่นะครับ มันไฮยาวกว่าหมู่แต่ว่าก็เรียบกว่าหมู่อยู่นะครับน้ำก็สิก็เพียงพอไว้อยู่ ก็ถาเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันมาสิเป็นจังไดนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ ผมเอาปุ๋ยมาหว่านพร้อมพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือ เดี๋ยวปิดเครื่องสูบน้ำแล้วนะครับเฮาก็สิหว่านปุ๋ยนะครับเฮาก็อาจสิหว่านปุ๋ยเลยนะครับพี่น้อง หว่านปุ๋ยผมก็ใส่คาดผมก็คิดว่าอีกประมาณสัก2อาทิตย์นะครับก็สิได้ตัดนะครับ แปลงนี้นะครับแพงโกลานี่ผมว่าประมาณ2อาทิตย์น่ะจะได้ตัดนะครับเพราะว่าเฮาหว่านปุ๋ยมันจะงามไวอยู่นะครับพี่น้อง ผมก็เอายูเรียนะครับ ผมมาหว่านนะครับเตรียมยูเรียมาหว่านนะครับ ที่นี่หญ้าไนพี่น้องครับ ตัดพร้อมๆกันได้พี่น้อง แต่ว่ามันสิยาวไวกว่ากันนะครับมันสิยาวไวกว่านะครับ หญ้าไนนี่ก็ น้ำก็สูงแล้วพี่น้องน้ำก็สูงแล้วแล้วก็ยาวไวนะครับ ผมคิดว่า อีกอาทิตย์นึงนะน่าจะได้ตัดได้นะครับ ผมว่าสมมติผมว่าปุ๋ย ผมหว่านปุ๋ยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสูบน้ำใส่หว่านปุ๋ยอีกอาทิตย์หนึ่งผมก็สิมาตัดนะครับก็คือเสาร์หน้าผมก็สิมาตัดแปลงนี้นะครับ ตัดแปลงนี้เบิดปุ๊บก็สิมาตัดแพงโกล่าข้างล่างนะครับก็สิเป็นหญ้าสดให้งัวเฮาได้กินอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สูบใหญ่แล้วอาจสิไปสูบจากอยู่สระอยู่ฟาร์มใส่นะครับอยู่ฟาร์มใส่ก็เดี๋ยวสิไปสูบอีกเที่ยนึงนะครับเพราะว่า อยู่ทางฟาร์มก็แห้งนะครับพี่น้องครับแห้งแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็คือเป็นน้ำนะครับที่เฮาสูบใส่พี่น้องเนาะก็สิสังเกตว่า น้ำก็ใสดีนะครับพี่น้องน้ำจากห้วยเฮานี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าผมย้ายมาปลูกฝั่งนี้ก็ย้อนที่ว่าสาเหตุก็นี่แหละครับมันใกล้น้ำพี่น้องใกล้น้ำแล้วมาเฮาดูแลแล้วเฮาสูบน้ำใส่หว่านปุ๋ยแล้วมันเฮ็ดให้เฮามีหญ้าสดให้งัวให้ควายเฮากินเนี่ยตลอดนะครับเพราะว่าอยู่ฟาร์มเนี่ยผมใส่เป็น submerse นะครับเป็นน้ำบาดาลเนาะมันบ่ทันใจครับพี่น้องครับ ส่วนสิได้ทีละแปลงทีละแปลงนี่มันใช้เวลาโดนในการ สูบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ submerse มันก็ไหลตลอดอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ไหลแห้งจังซี่นะครับ จังซี่อันนี้ตัวนี้ผมก็ใช้เวลากินนี่ประมาณจัก2อาทิตย์นะครับพี่น้อง แปลงนี่2อาทิตย์ก็สิเบิดนะครับ ผมไล่ตัดก็แล้วก็ไปฟาร์มอีกนะครับแล้วก็มีข้างถนนที่ผมตัดอยู่ก็ ส่ำนี้มันก็เพียงพอนะครับผมก็ปีนี้อาจสิบ่ได้มีโครงการขยายเพิ่มนะครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้มีโครงการขยายเพิ่มหรอกครับแต่ว่าก็บ่แน่พี่น้องครับเดี๋ยว ให้นี่นะครับอาจจะขันไปนี่แหละครับพี่น้อง ขันไปหาต้นไม้นี่ครับ อาจจะปลูกฝั่งนี้นะครับเอาหญ้าในนะพี่น้องครับ หญ้าในนี่มันได้ตัดไว้พี่น้องผมอาจจะเอาหญ้าในไปปลูกสองให้นี่แล้วก็ให้ข้างบนอาจจะ ให้ข้างบนนั่นนะครับเดี๋ยวผมสิเอาไปปลูกไหมอาจจะเอาหญ้าในไปลงนะครับเพราะว่ามันได้ตัดไวกว่านะพี่น้อง หญ้าแพงโกลาผมก็มีหลายแล้วนะครับแพงโกลาเฮาถ้าตัดแห้งตัดหยังเนี่ยก็หลายแล้วแล้วก็ หญ้าในนี่ ผมว่ามันได้ตัดไวพี่น้องครับมันได้ตัดไวนะครับ งัวควายก็กินดีคือกันนะครับก็กินอยู่แต่ว่า คันที่ทา4อาทิตย์นะครับ4สัปดาห์5สัปดาห์นี่ คันเลยประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่ง คันแพงโกลาเนาะพอตัดก็ประมาณเดือนหนึ่งไปถึง เดือนครึ่งนะครับสิพอตัดดีนะครับ แต่ว่าหญ้าในเฮานี่3อาทิตย์เริ่มตัดได้พี่น้องครับนี่ ตรงนี้นะครับมันสิงามแล้วนี่พี่น้องตรงนี้ครับ มันสิงามแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าเป็น เดือนหนึ่งนี่ต้องเฝ้าตัดให้มันเบิดนะครับอันหญ้าในนี่ นั่นละมันสิได้ตัดไว้นะครับพี่น้อง แต่ว่า ปริมาณนี่ สิผมว่ามันสิสู้แพงโกลาบ่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นต้นที่มันใหญ่จักหน่อยแล้วก็ มันสิหนานะครับแล้วก็ต้นมันสิยาวแต่ว่ามัน เวลาตัดมาส่ำหน้าเครื่องตัดหญ้าเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะตัดมาแล้วปั๊บ เวลาเฮาเอาขึ้นเนี่ยผมว่าแพงโกลามันสิหนักกว่านะครับมันสิหนักกว่ากันอยู่หนักกว่าหญ้าในนะครับ แต่ว่าก็ให้กินได้อิ่มคือกันพี่น้องครับ ให้กินได้อิ่มคือกันนะครับ นี่อันนี้ก็ นี่นะครับพี่น้องครับพามาเบิ่งน้ำนะครับนี่ ให้ข้างบนนะครับให้ข้างบนตรงนี้นะครับเป็น ผมไม่ได้สามอีกเลยนะครับพี่น้องตั้งแต่คลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมปลูกเนาะ ผมปลูกแปลงแรกนะครับที่เป็นแปลงเป็นปั้นกบ ผ่านไปปีหนึ่งพี่น้องครับปีหนึ่งกะ มันก็หนาอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าสิใช้เวลาแน่นะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นแพงโกลาทั้งเบิดแหละครับนี่เป็นแพงโกลาทั้งเบิดแล้วแต่ว่า อยู่เลาะๆคันแท่ตรงนั้นนะครับมันจะไก่กอไผ่พี่น้องมันบ่ค่อยเกิดนะครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคันอยู่ไกลกอไผ่มันก็สิบ่เกิดนะครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่ผมปลูกเนาะแต่ว่าน้ำอาจสิบ่ได้ทั่วถึงนะครับเพราะว่ามันฝั่งนี้มันสูงอีหลีนะครับฝั่งนี้นี่สูงคักมันสูงคักเลยครับน้ำก็สิบ่ฮอดก็สิหว่านปุ๋ยน้ำมูนี่แหละครับผมพอได้แน่นะครับผม พอได้หว่านนะครับนี่ ก็สิเป็นบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า มันสิ ค่ำก่อน <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายไปหว่านปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยยูเรียนะครับผมพี่น้องครับนี่ครับปุ๋ยยูเรียใส่มานำนะครับเดี๋ยว มาหว่านให้นี่ก่อนนะครับหว่านให้นี่ระหว่างถาน้ำข้างล่างมาเต็มเนาะ ก็สิหว่านปุ๋ยหว่านบางๆครับผมบ่ได้หว่านหนานะครับเพราะว่าเคยหว่านหนาแล้วมันเปลืองซื้อไปพี่น้องครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิเอาขี้งัวมาลงอยู่นะครับผมเอาขี้งัวมาลง ขี้งัวขี้หมูนะครับ คันมันได้ขี้หมูนี่ ช่วงสูบน้ำจังซี่พี่น้องครับเอาเป็นน้ำหมักเอามาหยอดหยอดหยอดเฮามาหมักเนาะพี่น้องเนาะหมักใส่ถังไว้ ใส่ EM ใส่ หัวเสืออย่างต่างๆนะครับแล้วเฮามาปล่อยลงน้ำพี่น้องครับปล่อยน้ำที่เฮาสูบนี่ เขียวปานปุ๋ยยูเรียนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมสิไปหาขี้หมูมาหมักจักใส่ถัง200ลิตรไว้นะครับเพื่อเป็นหัวเชื้อน้ำหมักขี้หมูนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งว่า มันสิเป็นจังไดนะครับผมมันสิดีบ่นะครับ รอบหน้านะครับเดี๋ยวรอบนี้ก็เสียวเบิ่งว่าเป็นยูเรียนะครับเอายูเรียมาหว่านเบิ่ง ก็งามนะครับพี่น้องจากที่เคยใส่มาเนาะยูเรียมันก็งามอยู่ นี่แหละครับ พามาอัปเดตนะครับผมมื้อนี้โอเค ก็บ่ได้มาอัปเดตโดนนะครับหลายเดือนพอดี ผมติดภารกิจนะครับคือ ผมมีลูกน้อยนะครับลูกน้อยเพิ่งคลอดได้กะที่3เดือนพอดีนะครับพี่น้องครับเพิ่งคลอดได้3เดือนนะครับคือช่วงนั้นกะช่วงแรกๆหลัง ช่วงคลอดนะครับเดือนตุลาเนาะมันก็เป็นช่วงยากๆพี่น้องครับ มันเป็นยากมันบ่ค่อยได้มาถ่ายนะครับบ่ได้มีเวลามาถ่ายนะครับก็คือผม มาเบิ่งงัวเบิ่งหยังตัดหญ้าให้งัวแล้วก็แล้วนะครับพี่น้องก็ฟ้าวไปเบิ่งลูกอีกนะครับต้องฟ้าวกลับไปเบิ่งลูกนะครับมันก็เลยเป็นบ่ค่อยมีเวลานะครับมื้อนี้ถือโอกาสนะครับผมมาสูบน้ำใส่นะครับก็เลย มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่าแปลงแพงโกลาแปลงหญ้าในของเฮานี่มันเป็นจังไดนะครับ เป็นตาปลูกบ่ผู้ใดมือใหม่อยากสิกำลังสิปลูกนี่สิเอาหยังหญ้าหยังปลูกดีนะครับก็ มาเปรียบเทียบให้เห็นนี่นะครับสองข้างๆกันเลยนะครับ ตัดห่างกันนี่แหละครับพี่น้องสองแปลงนี่นะครับ ตัดห่างกันเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมตัดหญ้าไนก่อนนะครับ ผมตัดหญ้าไนก่อนแล้วก็ไปตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ เพราะว่าหญ้าไนมันเกิดไวกว่านะครับ ผมก็ คิดว่าประมาณ3อาทิตย์นะครับ ผมก็สิได้ตัดเทื่อหนึ่งนะครับ คือตอนนี้มันผ่านไปแล้ว2อาทิตย์นะครับ 2อาทิตย์ผมก็สิมาสูบน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์เสาร์หน้าผมก็สิมาตัดนะครับ เสาร์หน้าก็สิมาตัดหญ้าไนนะครับ แปลงหญ้าไนเบิดนะครับ เฮาก็สิได้เริ่มตัดแพงโกล่านะครับ โซนที่มันหนาๆฝั่งพุ้นเฮาก็สิค่อยๆเริ่มตัดออกไป เริ่มตัดออกไปนะครับ ก็สิวนอยู่นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะพี่น้องครับ โอเคนะครับ ผมเดี๋ยวมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผม สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง หญ้าแพงโกล่าหญ้าไนก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามมาปรึกษากันได้นะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับ แล้วก็ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ อยากได้หญ้าไนไปปลูกนะครับ หญ้าไนนี่ครับ พันธุ์หญ้าไนนี่ เดี๋ยว โทรมาจองไว้ก่อนเด้อครับ ผมสิบ่ได้ตัดเบิดนะครับ ก็คือผมสิเก็บไว้ท่าว่า คันสนใจหญ้าไนนะครับ เดี๋ยวผมสิเก็บไว้ท่า ผมสิบ่ตัดเบิดนะครับ อาจสิจ่งไว้เป็นล็อกหนึ่งเพื่อสิแบ่งปันเพื่อพี่น้องนะครับ ผู้ใดที่สนใจอยากได้หญ้าไนไปปลูกกะโทรเข้ามานะครับผม 064-574-0298 064-574-0298 นะครับผม ผมขายกิโลกรัมละ 5 บาทนะครับ ส่ำกันกับหญ้าแพงโกล่านะครับผม แพงโกล่ากะมีคือกันนะครับ กะมีคือกัน ช่วงนี้อีกประมาณจัก2อาทิตย์นะครับ แพงโกล่าก็สิพอได้คือกัน หญ้าไนก็สิพอได้นะครับ ผู้ใดสนใจก็อยากได้อิหยังกะ ทั้งหญ้าไน หญ้าแพงโกล่ากะโทรเข้ามาติดต่อกัน โทรเข้ามาติดต่อ โทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาจองไว้ก่อนนะครับ ได้มื้อได้เว็นเตรียมแปลงเตรียมหยังแล้วก็จะค่อยมาเอา นัดมื้อกันมาเอาก็ได้นะครับผม โอเค สำหรับมื้อนี้นะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยก่อนนะครับผม มื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ